วันนี้ครูจะมาเล่าให้เราฟังเรื่องของการเปลี่ยนแปลง พวกเราหลายคนนะคะคิดว่าทำยังไงอ่ะเราถึงจะเปลี่ยนตัวเองได้ น้องอาเมื่อกี้ครูสอนเรื่องว่าถ้าเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ได้
ค่ะ
เราจะต้องขั้นแรกเลย จะต้องมีหนึ่งคือความรู้สึกที่เราอ่ะต้องเปลี่ยนแล้ว สมมุติว่ามีนิสัยบางอย่างของเราหรือว่าถ้าเราอ่ะ ทำงานแล้วเราไม่ทำเงินทำให้คนอื่นรวยทำให้ตัวเองรวยไม่ได้ เก็บเงินไม่ได้ ชอบเก็บโจรเอาไว้ในชีวิต เวลาเรารู้ว่าใครไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะจัดการให้คนไม่ดีออกไปได้ เราจะต้องตัดสินใจก่อนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนหนึ่ง แล้วขั้นตอนที่สองอะค่ะที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนได้อะเราจะต้องรู้สึกในใจก่อนว่าเราเป็นคนรับผิดชอบเรา in control คือเราสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงอันนี้ได้ด้วยตัวของเราเอง
ได้
เพราะว่าเราอะค่ะจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบกับความคิดและก็ความรู้สึกของเราเอง ถ้าเมื่อไหร่เรายังคิดว่า condition หรือเงื่อนไขของการเปลี่ยนเป็นจากสิ่งภายนอก โดยที่เราไม่ต้องรับผิดชอบอะอันนั้นเราก็จะไม่สามารถจะเปลี่ยนได้หนึ่งคือเราต้องคิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนสองเรารับผิดชอบใช่ไหมคะสามอะ เราอะจะต้องเห็นได้ชัดเลยว่าเราทำได้ ทวนนะคะ อะไรก็ตามที่วันนี้พวกเราอยากให้มันดีขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักหรือความสุขแม้กระทั่งวันนี้สมมติว่าใครรู้สึกไม่มีความสุข แล้วอยากจะเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขอะค่ะเราก็ต้องคิดก่อนว่า1ฉันต้องการที่จะเปลี่ยนละให้ตัวเองเป็นคนมีความสุข2ฉันเป็นคนควบคุมได้ตัวของฉันเองเพราะฉะนั้นฉันจะรับผิดชอบมัน แล้วก็3จะต้องทำความรู้สึกว่าเราทำได้ I can กระบวนการต่างๆจึงถึงจะเกิดขึ้นได้ น้องอามีอะไรอยากจะเล่าเพื่อนๆสักนิดหนึ่งไหมคะ เคล็ดลับของอาในการทำสิ่งต่างๆ
คือของอามีอุปกรณ์ที่ทำให้อามีความสุขอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับที่ทุกคนมีไม่แตกต่างเลย ใครที่มีโอกาสได้เป็น กด follow page เข็มทิศชีวิตอยู่แล้ว นั่นน่ะคืออุปกรณ์คือขุมพลังขุมทรัพย์ที่ดีที่สุด ใครที่ยังไม่รู้สึกว่าเราต้องฮึดขึ้นมา หรือว่ายังคงเศร้าแล้วก็ทับถมตัวเองอยู่หนูมันไม่ดีหนูมันไม่เก่งหรืออะไร ไม่จริงเลยนะคะ เราเก่งเราดีแล้วเราเป็นที่รักของครูอ้อย มีคนอีกมากมายอ่ะที่ยังเดินอยู่เทิงๆแล้วก็ทุกข์ๆแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเพจเข็มทิศชีวิต ไม่มีโอกาสได้รับความรักจากครูอ้อยแบบนี้ ฉะนั้นเราได้แล้วเราทำให้เราประสบความสำเร็จให้มีความสุขได้ฮึดมาได้ด้วยตัวของเราเอง
ใช่ โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณอาตุยตุยมากเลยนะคะ
ค่ะ
พวกเราคิดดูสิคะ เราอยู่ที่บ้านแท้ๆเลยอ่ะ มีทั้งครูอ้อย มีทั้งอาตุย มีทั้งพี่ๆหลายคนมากเลยค่ะ ที่มาเชียร์เราเพื่อจะบอกเราว่าสู้ต่อนะ ลุยต่อ คิดเรื่องดีๆ เห็นภาพดีๆ แนบใจ ทำให้ตัวเองมีความสุขทุกวันและสิ่งดีๆจะเข้ามาการมีความสุขอะค่ะจะต้องเบสบนพื้นฐานของการทำสิ่งดีๆด้วยไม่ใช่ว่าบางคนนะคะมาบอกว่ามีความสุขคือเพิ่งไปแทงเพื่อนข้างหลังมาเพิ่งไปโกงเพื่อนมาแล้วก็บอกว่าตัวเองร่าเริงเบิกบานถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีในใจของเราอะค่ะจะรู้การทำดีเป็นความฉลาดเพราะทำให้เรามีศรัทธาเคารพในตัวของเราเองวันนี้เผื่อพวกเรายังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะจะทำไงดีนะในการตัดสินใจเรื่องนี้ครูขอแนะนำว่าตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีพอเราตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีปุ๊บอะค่ะเราจะภูมิใจอย่างสมมติมีคนกำลังตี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 เราอยู่แทนที่เราจะตบเปี้ยงเขากลับเลยค่ะเราอาจจะถอยมาไม่ให้เขาตีเราได้แล้วก็บอกเขาว่า รบกวนอย่าตีเราอยู่ห่างกันนิดนึงสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้องแล้วเราก็ค่อยๆเฟดตัวเองออกมาเมื่อเช้ามีคนเขียนมาปรึกษาไว้ว่าครูคะ ทำมาหากินอ่ะไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้เป็นหนี้เยอะจะทำยังไงดีอาตุ๋ยลองบอกเรื่องการเห็นภาพชัดในการที่อาตุ๋ยค้าขายให้หน่อยได้ไหมคะ
ครูอ้อยบอกว่าเราอ่ะจะต้องทำทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อคนที่เขาจะได้รับจากบริการหรือว่าการค้าของเรา คือเราเห็นภาพชัดว่าเราได้ส่งมอบสิ่งดีๆ และมันต้องประสบความสำเร็จมาก เห็นภาพชัด แล้วก็ทำตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งนั้น เหมือนกับเวลาเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาค่ะ ให้เราทำเพื่อนึกถึงประโยชน์ของคนส่วนมากก่อน แล้วความสำเร็จและสิ่งที่เราคิดเอาไว้อะมันจะค่อยๆถูกเลื่อนเข้ามาถูกเลื่อนเข้ามาโดยสสารไร้รูป